บางคนก็เรียกโซเนีย บางคนเรียกซนซนไม่รู้ทำไมเหมือนกันค่ะโซน่าก็ไม่ได้ซนเท่าไหร่
จริงๆไม่มีใครรู้เลยค่ะใช่
เหรอไม่ซนเลยไม่เคยซนเลย
ไม่มีใครรู้
<laughs>
yeah
เลยคำว่าซนมันไม่มีความหมายอะค่ะ จริง ๆแล้วอะ
ใช่ถูกต้องอือหือ
เออใช่จริงๆมันเป็นแค่แบบย่อคำว่าโซน่าเฉยๆ
ใช่มันย่อเฉยๆใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่ซอโซ่นอหนูแบบโซน่าโซนย่าถูกต้อง
จริงๆใช่ค่ะจริง
<laughs> ใช่แล้วก็มี Hoku ที่เรียกโซน่าว่าโซนี่ใช่แล้ว
ย่า
ใช่ครับ ที่ไม่เกี่ยวกับยี่ห้ออะไรเลยค่ะ
<laughs>
ใช่
โฮคูแบบอยู่ในทุกช่วงเวลาตอบแชทเร็วที่สุด
อุ๊ย
ถูกต้อง
<laughs>
ก็คือไลฟ์ทุกวัน
<laughs> ไลฟ์ทุกวัน
นะไลฟ์ทุกวันเหมือนเป็นหนี้
บอนบอนแอปพลิเคชันที่ทำให้ศิลปินและแฟนคลับได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น พร้อมจุดประกายความฝันของเหล่าแฟนดอมให้เป็นจริงด้วยมือของทุกคน กับแพลตฟอร์มใหม่ที่จะเชื่อมโยงทุกความอิน ไม่ว่าจะศิลปินคนโปรด creator หรือเหล่า VTuber ให้ทุกคนได้ bonding เชื่อมทุกความสัมพันธ์แบบไม่พลาดทุก moment และตอนนี้บอนบอนได้จับมือกับ Virtual Idol Group ในการให้สิทธิ์เป็นตัวแทนแต่เพียงผู้เดียวในการดูแล VTuber ทั้งในไทยและต่างประเทศที่สนใจจะมาใช้แอปบอนบอนในการให้บริการ fan service ไม่ว่าคุณจะเป็นสังกัด VTuber หรือ VTuber อิสระที่สนใจเข้าร่วมกับบอนบอนสามารถติดต่อมาที่ Virtual Idol Group ได้เลย ดาวน์โหลดได้แล้วผ่าน Play Store และ App Store บอนบอน Moment that bring us together แล้วมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ InsightTalk Exclusive Interview ฉลองครบรอบ 10 Japan Expo 2025 ที่จะมาเจาะเบื้องหลังของ VTuber ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนกับผมเซียโลจาก Virtual Idol Group และแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือสามสาวจาก Polygon
เย้
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวสั้นๆหน่อยนะครับ
สวัสดี ค่ะ
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเริ่มจากโซน่าก่อนเนาะโอเค
เฮ้ยมาแปลก
แย่งกันแล้ว
เขามาแปลกเขาไม่ เคยเสนอตัวเองก่อนมาก่อนเลยอะนี่มันอะไรกัน
ว้าว
วันนี้ผมเตรียมตัวมาดี
เนี่ย
อ่า
โอ้โอ้
<laughs> โอเค
เชิญครับเชิญครับ
มามา
สวัสดีค่ะทุกคน This is me your Zona โซน่าจาก Polygon Project Gen 1ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ Fumi Hausu นะคะ Virtual Brand Ambassador จาก Farmhouse ค่ะ
เย้
และก็คนสุดท้ายของเรา
ยาฮูสวัสดีค่ะทุกคนกินาดิ Hoku นกฮูกสุดเรียวจาก Polygon Project Gen 1ค่ะ เย
ครับ เย้ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเชิงลึก อยากทราบชื่อความหมายของทุกคนหน่อยครับ เริ่มจากคุณโซน่าได้เลย
โอ้ จริงๆแล้วชื่อเต็มของโซน่าเนี่ยก็คือโซเนียซูนิคาทริกส์ค่ะ แต่ว่าโซน่าก็จะเป็นชื่อเล่น ด้วยความที่มันสั้นแล้วก็เรียกได้ถนัดกว่าเนี่ย Zona ก็เลยจะแนะนำตัวด้วยชื่อ Zona ไปเลย เพราะว่าเรียกง่ายแล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นกันเองมากกว่าด้วยค่ะ ส่วนที่มาของชื่อ Zona นอกจากจะเป็นชื่อเล่นแล้วก็ยังมีเหตุผลอีกข้อนึงก็คือ Zona เป็นเจ้าหญิงจากเมืองลึกลับใต้ทะเลนะคะ แล้วก็ชื่นชอบในเสียงเพลง เสียงดนตรี แล้วก็มีวาฬเพชฌฆาตเป็นเหมือนสัตว์ประจำตัวเป็นจิตวิญญาณผู้พิทักษ์แบบนี้ด้วย ชื่อนี้ก็เลยจะเชื่อมโยงไปกับคลื่นเสียงใต้น้ำหรือว่าคลื่นเสียงที่เหล่าวาฬเพชฌฆาตใช้สื่อสารกันและกันนะคะใต้ท้องทะเลก็คือคลื่นโซนานั่นเอง
โอ้มีความหมายลึกซึ้งน่าดูเลยครับ
ใช่ ส่วนชื่ออื่นๆก็จะมีชื่อที่แฟนๆเรียกเรา บางคนก็เรียกโซเนีย บางคนเรียกซนซนไม่รู้ทำไมเหมือนกันค่ะ Zona ก็ไม่ได้ซนเท่าไหร่
จริงๆไม่มีใครรู้เลยค่ะใช่
เหรอไม่ซนเลยไม่เคยซนเลย
ไม่ มีใครรู้
<laughs>
yeah
เลยคำว่าซนมันไม่มีความหมายอะค่ะจริงๆแล้วอะ
ใช
อื่
ถูก
เออ
ม
ต้องอือหือ
ใช่จริงๆมันเป็นแค่แบบย่อคำว่าโซน่าเฉยๆ
ใช่มันย่อเฉยๆใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่ซอโซ่นอหนูแบบโซน่าซนย่าถูกต้อง
จริงๆใช่ค่ะจริง
<laughs> ใช่ แล้วก็มี Hoku ที่เรียก Zona ว่าโซนี่ใช่แล้ว
ใช่ครับที่ไม่เกี่ยวกับยี่ห้ออะไรเลยค่ะใช่
Yeah
แล้วที่มาของชื่อคุณฟูมิล่ะ
ฟูมิจริงๆที่มาค่ะเป็นอะไรที่แบบนุ่มมากๆเพราะว่าคำแรกของฟูมิอะค่ะมาจากคำว่าความฟูของขนมปังนั่นเอง
อืม
แล้วก็ อีกคำหนึ่งก็คือ house เป็นคำที่มีความหมายมาจากภาษาญี่ปุ่นค่ะที่แปลอีกทีนึงว่า house หรือว่าบ้านนั่นเองค่ะเพราะงั้นฟูมิก็เลยจะกลายเป็นบ้านที่สุดนุ่มฟูแล้วก็มีความอบอุ่นให้กับทุกคนเสมอนั่นเอง
อืม
ค่ะฉันจะเป็นบ้านให้พวกเธอเองนะ
ว้าว
มีเขามีแต่หนุ่มไมโครเวฟนี่สาวเตา
ได้เหรอ
อันนี้บ้าน
สาวบ้าน
อบใช่ไหม
ไมโครเวฟอ๋อ
สาวเตาอบ <laughs> สาวเตา
อ๋อ
ใช่ไหม
อบสาวขนมปั
อา
อ๋อ
ง
ใช
สาวเต้าอบ เราก็แปลซะตรงตัวเลย
่ หิวเมื่อไหร่ก็มาหากันได้
เหรอครับ
<chuckles>
แล้วชื่อของคุณ Hoku ล่ะครับ
ของ Hoku จริงๆความหมายของ Hoku มันแปลว่าดวงดาวค่ะในภาษาฮาวาย ใช่ดูลึกซึ้งมาก
ดา
อื
<laughs> คือจริงๆแล้วว่า
ม
Hoku ว่าอยากจะเป็นแสงประกายแบบว่าที่ไม่
อืม
ว่าจะอยู่ไกลจากคุณหรือว่าใครก็ตามกี่ล้านปีแสงเนี่ยแต่ก็ยังส่องสว่างที่สุดเพื่อให้คุณได้เห็นได้
ครับ
ในเวลาที่ทุกคนต้องการเติมกำลังใจหรือว่าพลังงานในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหนูก็พร้อมจะมอบความสุขให้กับทุกคนเสมอก็เลยแบบว่ามีความหมายแบบนี้แล้วก็เคยได้ยินไหมคะว่าถึงตอนกลางวันที่ท้องฟ้ามันสว่างเราจะมองไม่เห็นดวงดาวแต่จริงๆไม่ได้หายไปไหนค่ะ
อยู่ตรงนั้นเสมอ
เออใช่ซึ่งหนูก็เป็นอย่างนั้นเลยก็สามารถมารับ energy เลิศๆเชิดๆจากหนูได้ตลอดเวลาเลยนะคะเพราะหนูไม่ไปไหน
อืม และรู้ใช่ไหมครับว่าคืนที่มืดที่สุดก็จะเห็นดวงดาวสว่างที่สุดเหมือนกัน
<laughs>
อื
จริงค่ะ
ม
ถู
ต้องเป็นเรื่อง
อืม
โรแมนติกมาก
จริง โฮคูแบบอยู่ในทุกช่วงเวลาตอบแชทเร็วที่สุด
อุ๊ย
ถูกต้อง
<chuckles>
ก็คือไลฟ์ทุกวัน
<laughs> ไลฟ์ทุกวัน
นะไลฟ์ทุกวันเหมือนเป็นหนี้
คุณ Hoku หมายถึงดวงดาวแล้วรู้ไหมครับว่าเซียโร่หมายถึงอะไร
อุ๊ย
ท้องฟ้า
เฮ้ยมีคนรู้ด้วยอ่ะ <chuckles> มีคนแอบรู้มาก่อนเหรอครับ
หนูใช่หนูเห็นแล้วหนูชอบคำว่าเซียโร่มากเลยจริงๆแล้วอะมันเป็นคำที่แบบดูหล่อเท่
อืม ครับ
แล้วก็เหมาะกับคน
จริง
อ
หล่อเท่จริงๆเลยอะ
จริงเหรอครับ
ต้อง
อะจริงจริงๆค่ะ
เนี่ยใครบอกว่าพี่เซียโร่โดนแกล้งโอ้ยไม่มีหรอก
<chuckles> เนี่ยแกล้งแล้วเริ่มแกล้งแล้ว
จริงไม่มีไม่ม
ไม่มีใครแกล้งหรอกจะหล่อเท่ขนาด
ี
ครับ
นี้จริงจริงจริงใช่
แต่จริงๆเซโร่มีอีกความหมายหนึ่งครับมีใครรู้บ้างว่าแปลว่าอะไร
อืม
โอ
โอ้
้
อ่า
แปลว่าที่รักปะคะ
เฮ้ยมีคนทำการบ้านเรามาเยอะมากเลยอะ <chuckles>
เอ้ย
ครับเหมือนเวลาฝรั่งเรียกฮันนี่อะครับเป็นประมาณนั้น
อืม อ๋อ
อ๋อเป็นชื่อที่น่ารักมากเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่มีความหมายน่ารักมาก
ครับ วันนี้เรามาถามคำถามที่เจาะลึกกันบ้างดีกว่าเนอะทุกคนมีชื่อที่มีความหมาย้มากๆเลยงั้นมาถามคุณ
โอ
Zona ก่อนเลยครับคุณ Zona ชอบร้องเพลงไหนมากที่สุดตั้งแต่ร้องมาครับ
โอ้ ชอบหลายเพลงเลยค่ะ <laughs> ถ้าวันนี้ต้องเลือกสักเพลงหนึ่ง
อืม
Zona ขออนุญาตเลือกจากหมวดเพลง original ของตัวเองแล้วกันค่ะ
ครับ
เพลงที่ชอบที่สุดจะเป็นเพลง Memoria ค่ะ
ครับขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมครับ
ช่วยด้วยช่วยผมช่วยผมที
เราช่วยไม่ได้ไอ้หนุ่มนั่นเพลงนาย
<laughs> สู้ๆนะเพื่อน
ถ้าคุณ Zona ยอมร้องเพลงอ่ะผมยอมเปลี่ยนสีผมเหมือนสีคุณ Zona เลยนะ
โอเค
โอ
ดีลค่ะ
้
ไม่ต้องร้องก็น่าจะยอมละมั้งหนูว่า
ว้า
เอ้ยเปลี่ยนสีตามแล้วนะต้องลองแล้วล่ะ
โอเค
โอ้ยผมรอฟังแล้ว
รอฟังอย่างตั้งใจ
เอาผมรอฟังแล้วผมรอฟังแล้วผมจะเงียบ
อืม聞こえているのこの声にร้องผิดด้วยเพลงตัวเองชัดๆ
อ้าว <laughs>
อย่าไปบอกเขาสิ
<laughs> แต่ร้องผิดก็ร้องเพราะนะ
จะเป็นเป็น original song เพลงแรกนะคะก็เป็นเหตุผลว่าทำไม Zona ถึงเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงที่ชอบที่สุด
ครับ
เพราะมันเป็นเพลงแรกด้วย
แฟนๆที่ชมอยู่เป็นกำลังใจให้คุณ
ใช่
Zona ด้วยนะครับ ปั่นไลค์ให้ทะลุ10 ล้านวิวกันไปเลย
สาธุขอบคุณค่ะ
โอ้ย สาธุ
ครับ
ครับผม
ใช
ที่ทีมงานเขาขอให้ทักให้คุณ
่
Hoku กับ Fumi คุยต่อแล้วครับแล้วชอบเพลงไหนของคุณ Zona เหรอครับเนี่ยสองคน
ฟูมฟูมชอบอันไหนฟูมฟูมชอบอันไหน
เออ โหคำถามนี้คือยากมากเพราะเพื่อนหนูร้องเพราะทุกเพลง
อืม
จริง
และหนูชอบทุกเพลงของเพื่อน แต่ว่าที่เลือกมาในวันนี้เป็นเพลงวิวาของคุณเจฟซาเธอร์ค่ะที่โซน่าแบบได้
อา
cover เอาไว้แบบ one take ด้วย คือแบบเพลงนี้แบบหนูคิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้ว่ามันยากมากในการร้อง
อืม
แล้วก็เพื่อนของหนูทำได้ออกมาแบบว้าวเก่งมาก
อืม
ก็เลยเลือกเพลงนี้มาในวันนี้ค่ะ
ครับแล้วคุณ Hoku ล่ะครับชอบเพลงไหนของคุณ Zona
ของ Hoku เหรอเหมือนที่ฟุมฟุมบอกเลยก็คือมันยากมากเพราะว่าเพื่อนหนูอ่ะเขาร้องเพลงเป็นนิดนะคะร้องเพลงตลอดไปนิรันดร ร้องเพลงตลอดเวลาหนูก็เลยแบบโอ้โหคำถามนี้
จริง
<laughs> มันยากกว่าแบบว่าจะกินอะไรกลางวันนี้อีกอะ
โอ้จริง
ใช่แต่ก็เลยบอกว่าสุดท้ายก็เลยคิดว่ากลับมาที่เพลง original ของเพื่อนแล้วกันค่ะ Hoku คิดว่า Hoku อะชอบเพลง Reprise
อืม
มากๆเลยด้วยความที่เพลงมันดีมากแล้วก็เนื้อหาของเพลงด้วยค่ะคือ
อ๋อ
Hoku กับโทนี่รู้จักกันมาหลายปีคือเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งในชีวิตเลยแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนมีความสามารถมากแต่แบบว่ามันมีความแบบว่าอะไรสักอย่างในตัวเขาที่แบบว่าอาจจะแบบไม่มั่นใจหรือแบบบางทีไม่กล้าปล่อยมันออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพอมีเพลงเนี้ยที่เป็นเพลง
อืม
original ของเขาเนี่ยที่เนื้อหามันออกแนวประมาณแบบฉันจะเปลี่ยนตัวเองแล้วฉันจะเป็นคนที่สวยกว่านี้เลิศกว่านี้ฉันจะทำให้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือ
อ้าว
Hoku เป็นคนที่ชอบคนมีความมั่นใจ
อืม
แล้วครูรู้สึกว่าการที่เขาสามารถเปลี่ยนแบบลุกขึ้นมาฉันพร้อมแล้วที่จะมั่นใจอย่างเงี้ยมันแบบมันมีเสน่ห์มาก
อืม
Hoku ก็เลยชอบเพลงนี้มากๆค่ะ
อุ้ยฟังแล้วซึ้งเลยครับคุณโฮคุ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไม่เคยพูดที่ไหนเลยนี่เป็นการพูดครั้งแรกและครั้ง
ขอบคุณนะเพื่อน
อืม
เดียว
แล้วก็ตาใส
นายจะไม่
อืม
หมดเลยตาใสทีเนี้ยเห็นกันหมดว่าผมตาใสไปแล้ว
อืม
นายห้ามร้องไห้นะ นี่มันเวทีใหญ่มากไอ้หนุ่มนายห้ามร้องไห้หยุดหยุดนี้
ฮึบฮึบฮึบ
อืมครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับคุณ Zona นะครับฟังเพลง Reprise บ่อยๆทุกวันกันไปเลยดีไหม
ฝากด้วยนะคะ
ครั
ขอบคุณค่
ค่
บ
ะ
ะ
ครับมาถึงคุณ Hoku มากแล้วครับเริ่มจริงจังขึ้นอีกนิดนะครับทราบมาว่าคุณ
โอ้ย
Hoku ว่าทำคอนเทนต์ภาษาค่อนข้างบ่อยเลยกว่าจะเก่งขนาดเนี้ยคิดคอนเทนต์ live stream มาอย่างไรบ้างครับ
โอ้โอ้ยถามว่า
หรือเก่งอยู่แล้วเกิดมาเก่งอยู่แล้ว
พอบอกว่าเก่งหนูก็เขินเลย
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรก็เก่งอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้ยพี่เซโร่อะอย่าดิ
<laughs>
เป็นคนชอบภาษาอยู่แล้วค่ะแล้วก็ฟังพูดอ่านเขียนได้แล้วก็เหมือนที่เคยเล่าไปในหลายๆไลฟ์ก็คือครูเคยไปแบบ summer อะไรพวกนี้ค่ะตามแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ส่งไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีเพื่อนเป็นต่างชาติแล้วก็ได้ฝึกภาษาจากหลายๆคนรอบๆตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่หนูชอบภาษาและหนูมีความรู้สึกว่าภาษามันสำคัญไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือแบบการเอาตัวรอดคือเราไม่รู้หรอกเนาะว่าในอนาคตหรือแบบแม้กระทั่งพรุ่งนี้อย่างเงี้ยอยู่ดีๆโลกมันจะเหวี่ยงเราไปเจอใครบ้างเราอาจจะแบบเดินเดินไปแล้วมีฝรั่งมาถามทางหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกเขาได้หรือเปล่าแค่เรื่องง่ายๆแค่นี้ค่ะมันก็สร้างความประทับใจให้กับเพื่อนต่างชาติได้อะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยคิดว่าความรู้ทางด้านภาษามันดีมากๆแล้วหนูแค่อยากจะแชร์กันนะคะซึ่ง
อืม อืม
ตอนแรกๆอ่ะหนูก็ทำเป็นไลฟ์สอนภาษาก่อน สอนแบบจริงจังเลยนะคะก็คือแบบว่ามีแบบกระดานดำมีขึ้นแบบว่าเออนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ไปๆมาๆหนูมีความรู้สึกว่าเหมือนห้องเรียนมากไปหน่อย
อื ม
แล้วคนอาจจะแบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อย entertain เลยอ่ะมันเหมือนกับมานั่งในห้องเรียนแล้วเรียนมีคุณครูอยู่หน้าห้อง ก็เลยเหมือนกับมีการปรับเป็นพาเพื่อนมาแกงในไลฟ์แทน
<chuckles>
ใช่ หนูจะมีซีรีส์ประจำช่องอยู่ค่ะชื่อว่า Test Your Tinglish หรือว่าทดสอบภาษาอังกฤษแบบไทยๆ
อื ม
กับเพื่อนๆต่างชาติ
ทิงกิสใช่ไหม
ใช่ แบบว่าถ้าเป็นสิงคโปร์ English ก็เป็น Singlish ใช่ไหมคะ อันนี้เราก็เป็น Tinglish แทน
ครับ
ก็คือแบบมันก็มี 2 เวอร์ชันแล้ว เวอร์ชันแรกก็คือเป็น accent แบบว่าทดสอบสำเนียง เราแบบพูดภาษาอังกฤษแต่เป็นสำเนียงไทยมากๆ ให้เขาทายว่าเราพูดอะไรอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น edition ที่ 2 ก็คือเป็นสำนวนไทย ก็คือเอาสำนวนไทยไปแปลใน Google Translate เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ให้เขาทายว่าสำนวนไทยอันเนี้ยมันหมายความว่ายังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยาก
อืม
<laughs> มันยากสำหรับเพื่อนต่างชาติมากๆซึ่งหนูก็บางทีหนูก็ได้เรียนรู้ไปกับคนดูด้วยนะคะ ว่าโอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันก็น่าจะแปลง่ายๆนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบในวัฒนธรรมอื่นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีความรู้สึกว่ามันก็แปลอีกแบบนึงได้นี่ นอกจากภาษาแล้วเราก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมด้วย
อืม ก็เราจะได้เน้นการใช้ชีวิตจริงเนาะจะได้สื่อสารกับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
คนที่เราเจออย่างไม่คาดฝันได้
การแบบได้นั่งคุยกันพูดแล้วเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าเราได้แบบฝึกฟังพูดอ่านเขียนได้มากกว่าการที่
อืม
อืม
จะแบบเรียนในห้องเรียนด้วย
ครับแล้วคุณ Hoku ได้กี่ภาษาครับเนี่ย
ใช่ค่ะ โอ้จริง ๆ ที่พูดได้แบบคล่องๆเลยก็เป็นไทยอังกฤษค่ะ แต่ว่าเคยเรียนญี่ปุ่นพักหนึ่ง เคยเรียนเยอรมันอยู่พักหนึ่งสเปนอยู่พักหนึ่ง
อืม มีหน้าล่ะมีหน้าล่ะ
<laughs> เดี๋ยว
มีหน้าล่ะ อย่างนี้คุณ Hoku ช่วยสอนแสลงวัยรุ่นหน่อยได้ไหมสักสองสามคำ
โห จริงๆหลังๆอ่ะหนูว่ามีศัพท์แสลงโผล่มาใหม่ๆเต็มไปหมดเลย เขาจะแบ่งเป็น gen gen ใช่ไหมคะที่เขาเรียกว่าศัพท์ Gen Z ศัพท์ Gen Alpha อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันค่อนข้างเฉพาะตัวมาก ซึ่งตรงนั้นอ่ะครูยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวเอาเป็นแบบทั่วๆไปแล้วกันนะคะ แบบที่แบบว่าเขาใช้กัน เขาว่าอะไรดี เอาอ่ะ low key แล้วกัน
โลคี
ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินไหม
โอ้ โอเ ค
low key ค่ะ LOW-KEY นะคะ low key ถ้าแปลเป็นไทยมันก็เหมือนกับเวลาเราใส่คำว่าแอบเข้าไปในประโยคค่ะ อย่างเช่น I low key think Hoku is hot นี่
เออ
นี่
ก็จะแปลว่าหืมฉันน่าแอบคิดว่า Hoku อะแซ่บมาก
โอ้โห
แซ่บจริง
ยกปากกามาจดเลยเนี่ย
โอ้เตรียมจดแล้ว
เอาจดแล้วเหรอนี่แบบห้องเรียน
อืม
เป็นนักเรียนที่ด
อีกห้องหนึ่งแล้วเหรอ
ี
แล้วคำที่สองจะสอนอะไรดีครับ
อันนี้เลยสาวๆต้องใช้
<laughs> วาย
เวลาจะเมาอะไรเขาจะมีเพื่อนคนหนึ่งเสมอที่จะพูดว่า spill me some tea
อืม
อ่า
ก็คือถ้าจะแปลตรงๆตัวก็คือทำชาหกมาหน่อยดิ ภาษาไทยก็อาจจะแบบไหนว่ามาดี ไหนมีอะไรเกิด อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นเหมือนเป็นสำนวนเบาๆ
ได้ผมถนัดมากเลย
ใช่ เออใช่เราเชื่อว่านาย
เรื่องซุ่มซ่ามพวกเราถนัดมาก
ถนัดมากเลยเพื่อน
<laughs>
นี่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  Zona
โอ้น้ำชา
นี่แปลว่าเรากำลังจะแอบเมา Hoku กันดีไหม
โอ้โห
อุ้ยตาย <laughs> ตรงนี้เลยเหรอคะ
เออ
ตรงนี้เลยเหรอคะโหแบบ หนูแอบคิดว่ามันเผาขนไปนิด
เราเรียก Hoku มาฟังด้วยเลยดีกว่า
เออไหนๆก็ไหนๆใช่ไหมเราอยู่ตรงนี้พอดีอะไรอย่างงี้
ครับ สอนคำปุ๊บเราเอามาใช้งานเลยไงจะได้จำได้
นี่
อ่าโอ้ดีค่ะดีจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ดีหนูอยู่ตรงนี้ด้วยก็ได้ค่ะหนูชิวๆ
ใจใจใจ
คำสุดท้ายจะเป็นอะไรดีครับคุณ Hoku
คำสุดท้าย Hoku ชอบคำนี้อันนี้เป็นคำที่ Hoku เพิ่งเรียนมาเลยค่ะคือคำว่า ate ate ที่เป็นกริยาช่องสองของคำว่า eat อะค่ะ
อืม
อ้อ
ใช่มันแปลว่ากินใช่ไหมคะปกติแล้วแต่ว่าพอเป็นสแลงเนี่ยมันคือเหมือนกับประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรสักอย่าง ก็คือถ้าเป็นภาษาไทยก็อาจจะแบบฟาด
อืม <laughs>
อย่างเงี้ย
อ่าปังมากฟาดมาก
แบบเธอฟาดอย่างเงี้ยเนาะเข้าใจใช่ปังมากงี้แล้วเราใช้ได้เลยใช้เป็นแบบประธานแล้วก็กริยาได้เลยนะคะอย่างเช่นโหเพลงออลีใหม่ของ
อืม
Hoku มันสุดยอดมากแบบ she ate
อ๋
<laughs> ครับ
แบบเธอฟาดมากแม่อย่างงี้
อ
นี่
ใช่
อืม
ประมาณนี้แหละ
เหมือนคุณ Hoku แอบตอบ
ฟาดจริง
คำถามสุดท้ายของคุณ Hoku แล้วนั้นเนี่ยก็เพลง original song ใหม่เพิ่งออกใช่ไหมครับมันฟาดมากเลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้างครับ
อะไร อ่ะ อ๋อ มันฟาดมากค่ะมีซับไตเติลภาษาไทยรองรับแล้ว
<laughs>
ตอนนี้
ในเมื่อเป็นเพื่อนซีคุณ Zona ระดับนี้เนี่ยต้องตักท่อนแล้วครับคุณ Hoku
อ๋อ โซเน่
ครับ ผมเตรียมพร้อมที่จะมาอ่า
ช่วยผมด้วย ไม่ดิ ก็คิดว่าพอมันเป็นเพลงที่สองเนี่ยก็เลยอยากจะแสดงความสามารถให้มากขึ้น Hoku เป็นคนที่ชอบส่งออกตัวเองอยู่เป็นนิดอยู่แล้วก็เลยอยากแบบให้ต่างชาติได้เข้ามาฟังแล้วก็อุ๊ยเอ้ยนี่มันเพลงภาษาเราเข้าใจนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากแบบว่าให้มันไปไกลขึ้นก็เลยตัดสินใจแต่งเพลงนี้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อืม ครับ
ลองเพลง
ลองสิลองสินี่ไม่
<laughs> หนูสับพยายามเกริ่นให้แบบให้พี่เซโร่แบบลืมไปก่อนอะไร
<laughs> ให้
ไม่ลืม
ใช่ใช่
ไม่ลืมไม่ลืมไม่มีใคร
ไม่
โปรโมทเต็ม
ลืมเลย
ลืม
ที่โปรโมทเต็มที่เลย
ก็จะร้องประมาณนี้ค่ะ I'm just a typical girl full of dreams and fancy stories. May not the type that you want me to be. เอาแค่ท่อนเดียวแล้วกัน
โอ้ผมอดนะอาเลยอา
ครับ ใครอยากฟังเต็มๆฟังบ่อยๆต้องตามไปที่ช่องของคุณ Hoku นะครับ
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ตามไปนะอากันเยอะๆนะคะ
นะ
นะ
ใช่แล้ว
<laughs>
โอเคครับก่อนที่จะไปพูดคุยกันต่อก็ต้องแวะมาเติม Energy กับ Potion Premium Energy Drink
Up Passion เต็ม max Energy เต็มหลอดตลอดทั้งคืน ใหม่ Potion Energy Drink น้ำตาล 0%วิตามิน 8 ชนิด กลิ่นลิ้นจี่ rose tea และ honey lemon ดื่ม Potion เติม passion ลองเลย
แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายของเราแล้วนะครับ เราไปนั่งสบายๆในบ้านของคุณ Fumi กันดีกว่า ขออนุญาตถอดเสื้อนอกแล้วกันนะครับไปบ้านของ Fumi
ได้เลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
เตรียมพร้อมแล้ว
เฮาทั้งที
เตรียมพร้อมแล้วค่ะหนูแขวนไว้เรียบร้อยแล้ว
แขวนฝากก่อนนะเพื่อน
<laughs> อุ้ยแอบถอดก่อนด้วยอ่ะ
แขวน
<laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่บ้านของฟูมิก็สวัสดีค่ะฟูมิเป็น Virtual Brand Ambassador จาก Farmhouse นะคะก็ฟูมิ House นั่นเองค่ะเรียกว่าฟูมินะคะเกิดมาจาก cloud ของ Farmhouse นั่นเองนะคะแล้วก็มีเพื่อนตัวน้อยนะคะเป็นเพื่อนคู่ใจเหมือนเพื่อนสนิทนั่นเองนะคะชื่อว่าโดคุง
โดคุง
โดคุงไฮ
โดคุงน่ารัก
ใช
อืม่
มากๆเลยค่ะ
โดคุงอร่อยมาก
อ่ะ
ใช่อร่อยมากกินทุกวันเลยค่ะ
โดคุงกินได้ด้วยเหรอ
<laughs>
โอ้
ไม่โดคุงแบบอบแล้วเป็นขนมปังไงก็นั่นแหละค่ะเรียกว่าฝากเนื้อฝากตัวนะคะทั้งฟูมิเองแล้วก็โดคุงเองนั่นเองค่ะ
อืม แล้วขนมปังที่ต้องได้ลองชิมสักครั้งเนี่ยอยากแนะนำเมนูอะไรครับ
เอาจริงๆฟูมิแบบชอบแบบเมนูขนมปังหลายเมนูมากมากๆๆๆๆแต่ว่ามีเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูของหวานที่บังเอิญทำง่ายมากเพราะว่าเมนูนี้นะคะชื่อว่าเมนู French toast นั่นเองค่ะ
หืม
อื
ก็
ม
เป็นเมนูที่หลายๆคนอาจจะรู้จักเรียกว่าเมนูนี้ทำง่ายง่ายมากจริงๆมีแค่4อย่างก็คือขนมปังนมไข่แล้วก็ cinnamon หรือว่าอบเชยแค่นั้นเองค่ะเอามาตีผสมกันแล้วเราก็ชุบขนมปังลงไปย่างเลยบนกระทะแล้วก็ราดแค่น้ำผึ้งหรือว่าจะใส่ไอศกรีมของหวานผลไม้ลงไปก็อร่อยง่ายๆที่บ้านเลยใช
อืม
โอ้ย่
แค่ฟัง
นายรับผิด
พูด
ก็ได้
ชอบ
แล้วเริ่ม
กลิ่นหอม
ท้องร้อง
หิวแล้วเนาะ
แล้วอะ <laughs> ได้กลิ่นเฟรนช์โทสต์
แล้วอ่ะ นายต้อง
ต้องเสกน้องมาให้ทุกคนกินแล้ว
ลอยมา
โอ
ล่ะ
จ้ริงจริง
อุ๊ยก็ได้นะคะ
จริงๆวัตถุดิบมีอีกอย่างนะคะก็คือฟุมฟุมต้องมาที่บ้านโอคุด้วย
ถูกต้อง
เป็นวัตถุดิบที่ห้านะคะเอามาเป็นคนทำ
ฮะ
เป็นใช่วัตถุดิบที่มีชื่อว่าเชฟ
อ๋อได้
<laughs> ใช่ ใช่เลย
ผมพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกคนในด้านความหิว
ทราบมาว่าคุณภูมิลองทำคอนเทนต์เมนูขนมปังมามากมายเลยแล้วเมนูไหนที่รู้สึกว่าตัวเองทำได้อร่อยที่สุดครับเนี่ย
โอ
โห
อร่อยทุกอย่างเลย้ค่ะใช่ไหม
คำถาม <laughs> คำถามยากอีกแล้ว
อยากบอกว่า จริงอร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะมันยากอีกแล้วมันยากพอๆแบบถามว่าเพลง Zona เพลงไหนที่เราชอบ
ใช่
ใช่เลย
อืม
จริงค่ะ
ยากยากมากๆเพราะว่าหลายๆเมนูเรียกว่าก็มีหลายความทรงจำมากๆในนั้นค่ะส่วนตัวฟูมิคิดว่าน่าจะเป็นเมนูขนมปังกุ้งระเบิด
โอ้ย
ชื่อมันอาจจะมันดูน่ารักจังเลยแต่จริงๆที่หนูชอบไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวแต่ว่าหนูชอบทั้งตอนที่แบบกำลังทำกับพี่ๆทีมงานแล้วก็ได้ลองชิมกันค่ะแล้วแบบทุกคนดูแบบว้าวอร่อยอร่อยมากผมก็เลยแบบอุ๊ยเหมือนจำสีหน้าตอนที่เราให้ทุกคนทานแล้วก็แบบเขาดูอร่อยแล้วก็เราก็อร่อยแล้วก็สนุกไปกับมันเมนูมันก็เลยดูแบบอร่อยยิ่งขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะใช
อืม เฮ้ยแล้วนี่ถ้าน้องฟูมิทำขายเนี่ยจะมีโอกาสนั้นไหมครับ
่ เอ๊ยต้องรอดูในอนาคตนะเพราะว่าฟูมิก็หวังอยากจะได้ลองทำให้คุณมนุษย์ทุกๆคนได้ลองทานดูค่ะ
เมนูกุ้งระเบิด
ใช่ ยาบุ้มบาม
ทำให้เรากินก่อนเลย
กัดเข้าไปแล้วระเบิดความสุข
ทำให้เรากินก่อนเลยคน
ได้
อุ้ย
แรก
พร้อม
อุ้ยอุ้ย
เราขอ
แล้ว
ได้มาเลย
เป็นตัวทดลอง
<laughs>
คุณมนุษย์คะคุณจะเป็นคนทดลอง
ใช่เราจะ test ให้เอง
ให้ทุกคนยังครับใช่ครับเราเป็น tester
อ๋อ <laughs> ได้เลยเดี๋ยวผมทำไปแจกทุกคนเอง
เย้ ทุกคนเป็นพยานแล้วนะคะ
<laughs>
ได้ทุกคนเป็นพยานแล้วนะคะทุกคนเป็นพยาน
แล้วอย่างนี้คุณ Zona และคุณ Hoku เคยชิมฝีมือของคุณ
อืม
Fumi บ้างหรือยังครับ
ถ้า Zona เคยได้ทานแล้วค่ะ
เว้ย
ใช่ เพราะว่านี่แหละอาสาไปเป็น
อืม
tester
แรงมาก
<laughs> เหมือนผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเอาโฮต็อกปะ
ใช่ใช่โฮต็อก
ที่เป็นแป้งแล้วก็ไส้หวานของ
อ๋อ
เมนูเกาหลีใช่ ให้กับ Zona ไป
เลยอร่อย
อืม
อืม
อยากเป็น
มาก
tester บ้างไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้พี่เชโร่ฟังนะคะถ้าหนูมีโอกาสได้กินแล้ว
อืม
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวผมรอส่งกุ้งระเบิดให้นายเองอืม
เว้ยเอา เอากุ้งเยอะๆเลิศเลิศ
ได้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 โอเค รับทราบครับเชฟ
ครับ
นายแหละเชฟ
ไม่นะนายเป็นเชฟ ไม่นายอะเป็นเชฟเราไม่ได้เป็น
<laughs>
วันนี้เราได้รู้จักกับทั้งคุณ Zona คุณ Hoku และคุณ Fumi กันมากขึ้นแล้วนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้ว วันนี้ต้องขอบคุณงาน 10 Japan Expo Thailand 2025 ที่ทำให้เกิดคอนเทนต์พิเศษดีๆแบบนี้ ก่อนไปทั้ง 3 คนช่วยฝากผลงานช่องทางการติดตามกันหน่อยครับ
ก็อยากจะขอฝากผลงานนะคะ Original Song ของ Zona เองเนี่ยแหละ ตอนนี้มีทั้งหมด 3 เพลงแล้วนะคะ เพลง Memoria ที่เป็นเพลงแรก Breathe ที่เป็นเพลงที่ Zona คิดว่ายากที่สุดนะคะ แล้วก็ Reprise ที่ Hoku ชอบเพลงนี้ที่สุด Zona ก็ชอบเหมือนกันนะคะยังไงก็ฝากทั้ง 3 เพลงเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ รวมถึงทุกคนสามารถติดตามนะคะ ช่องทางของ Zona ที่เป็นช่องทางหลักที่ Zona จะ stream แล้วก็ลงคลิปวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ทาง YouTube Zona CH นั่นเองค่ะ รวมถึงสามารถติดตาม Zona ได้ทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น X หรือ Twitter @zonaplg นะคะ TikTok @zonaplg แล้วก็ Facebook Zona Polygon ค่ะ ทุกช่องทางเลยฝากด้วยนะคะ อ่ะต่อไป
อ่ะต่อไปก็
กุ้งระเบิด
กุ้งระเบิด <laughs> No Fumi ค่ะก็ขอฝากช่องทางการติดตามของ Fumi นะคะไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะคะ X หรือว่าเพจ Facebook นะคะ Fumi House ค่ะ Fumi ก็เพิ่งมีผลงานไปเป็นเพลง Original ตัวเองเช่นกันค่ะชื่อว่าฟาร์มสุขฟาร์มรักนะคะใครอยากเติมความสุขหรือว่าความรักความอบอุ่นก็อย่าลืมไปฟังเพลง Fumi กันได้แล้วก็ยังมีผลงานอื่นๆมากมายนะคะ cover เพลงทำอาหารมากมายหรือว่า live stream ก็สามารถไปดูกันได้นะคะที่ YouTube ของ Fumi เลยค่ะ
ก็สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะคะ ชื่อ Hoku นะคะ เป็น วีนกฮูกจาก Polygon Project นะคะ ก็ ตอนนี้มีผลงานเพลง original อยู่ 2 เพลงนะคะ เพลงแรกชื่อเพลงว่าเงานะคะ แล้วก็เพลงที่ 2 ที่เพิ่งออกไปไม่นานชื่อเพลงว่า Princess นะคะ สามารถไปรับชมรับฟังกันได้ที่ช่องของ Hoku เลยนะคะ ก็คือสามารถติดตามหนูได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ Hoku CH นะคะ Twitter หรือว่า X นะคะ แล้วก็ TikTok ชื่อเดียวกันชื่อ Hoku PLG นะคะ แล้วก็เพจ Facebook นะคะ ที่ชื่อว่า Hoku Polygon ค่ะนอกจากนั้นที่ Hoku จะมีแตกต่างจากสาวๆนิดนึง ก็คือ Hoku ไปหาทำไลฟ์เป็นภาษาอังกฤษล้วนใน Twitch ด้วยนะคะ หรือว่าที่หลายคนเรียกว่าบ้านม่วงนั่นเองก็คือสัปดาห์ละ 2 ครั้งนะคะ ใครที่ชอบดูเกมยาวๆ เกมอินดี้อินดี้ก็สามารถเข้ามาติดตามกันได้ที่ช่อง Twitch Hoku PLG ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube Virtual KOL และ X Virtual Idol Group ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เย้
Potion Premium Energy Drink เตรียมแจก Giveaway แฟ้มใส 10 Female VTuber ลาย Limited Edition 48 รางวัลเพียงแค่คุณแคปภาพจากคลิป InsightTalk Exclusive Interview และโพสต์ความรู้สึกลงบนแพลตฟอร์ม X พร้อมติด Hashtag InsightTalk with Potion Potion VTuber ที่คุณชื่นชอบ เท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกันฟรีๆ ประกาศผู้โชคดีทุกวันอาทิตย์ผ่านช่องทาง X อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ X Virtual Idol Group แล้วมาลุ้นรางวัลกันเยอะๆนะครับ